เนโก้วิลเลียมกองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะคะ ก็ได้
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดเลย แอด Goalstep
ต่อสัญญากับสโมสรไปอีก ห้า ปี ทำให้เจอร์เก้นคล็อปนะคะ ก็ออกมาเผยว่าดีใจมากๆเลยที่เนโก้เนี่ยได้เซ็นสัญญาระยะยาวนะคะ ด้านเจอร์เก้นคล็อปนะคะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถือว่าเป็นข่าวดีเลย เป็นข่าวดีสำหรับเนโก้ แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับเราด้วย ผมคิดว่าเนโก้คือดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเป็นอนาคตของสโมสร มันยังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำ และเขาเปี่ยมไปด้วยทักษะแล้วก็ศักยภาพอันยอดเยี่ยม แต่เขาต้องได้ลงสนามด้วยซึ่งเราอยากจะเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับเส้นทางการค้าแข้งของเขา และในตำแหน่งที่เขาเล่นนั้นมีนักเตะที่เก่งมากๆอยู่แล้ว แต่เทนต์ก็ไม่สามารถลงเล่น ห้าร้อย เกมต่อฤดูกาลได้แน่นอน ดังนั้นเราจึงต้องการตัวเลือกในตำแหน่งนี้ ซึ่งเนโก้นั้นมีฝีเท้าที่ใกล้เคียงที่สุดในกลุ่มนักเตะอายุระดับนี้ และเขามีหลายอย่างที่เราชอบ ดังนั้นผมจึงดีใจเป็นอย่างมากที่เขาเซ็นสัญญาใหม่กับเราสำหรับเนโกวิลเลียมนะคะ ซึ่งเราก็ได้เห็นฝีเท้ากันในฤดูกาลที่แล้วมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มของเขาเนี่ยโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็เนโกวิลเลียมเนี่ยแหละ น่าจะเป็นกำลังเสริมสำคัญในตำแหน่งของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในอนาคตได้ดีมากๆเลยค่ะ